เกิดมาเป็นคนทั้งที
สมาคมเพื่อการศึกษาทางไกลประกาศรางวัลมอบโล่ปูชนียบุคคล บุคคลแห่งชาติ 4 สาขา เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 สมาคมเพื่อการศึกษาทางไกล จัดงานประกาศรางวัลแห่งปี โล่ปูชนียบุคคล บุคคลแห่งชาติ 2564 ครั้งที่ 1 ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร โดยมีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานมอบรางวัล วัตถุประสงค์การจัดงานประกาศมอบรางวัลครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เป็นโครงการตอบแทนคุณแผ่นดิน ยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีของสังคม นำโดยดร.สันติพิมพ์ใจใสประธานโครงการ โดยการประกาศรางวัลและมอบรางวัลมีทั้งสิ้น 4 สาขา คือ สาขาผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สาขาผู้ส่งเสริมการศึกษาของประเทศชาติ สาขาผู้เสียสละและอุทิศตน สาขาข้าราชการดีเด่น ซึ่งผู้ที่ได้รับการประกาศรายชื่อและรับรางวัล มีบุคคลสำคัญจากหลากหลายองค์กรทางการศึกษา และข้าราชการครู พร้อมทั้งยังได้รับความร่วมมือจากหลายองค์กรในการงาน ได้แก่ องค์การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ภาคพลเมือง สมาพันธ์การศึกษาทางเลือกแห่งประเทศไทย สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการจูเนียร์ยูไนเต็ด ศูนย์การเรียนพัลลัสอาทีนา สมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย การประกาศและจัดมอบรางวัลครั้งนี้ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญระดับประเทศหลายท่านเข้าร่วมงานและเข้ารับรางวัล ประกอบด้วย 1. พลเอกชนาธิป บุญนาค สาขาผู้ส่งเสริมการศึกษาของประเทศชาติ 2. พลโทมหาศักดิ์เทพหัสดิน ณ อยุธยา สาขาผู้ส่งเสริมการศึกษาของประเทศชาติ 3. พลโทปรเมศวร์ กันมิน สาขาข้าราชการดีเด่น 4. พลตรี ดร.ดิเรก ดีประเสริฐ รองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก สาขาผู้ส่งเสริมการศึกษาของประเทศชาติ 5. ดร.ก้านทิพย์ ชาติวงศ์ สาขาผู้บริหารการศึกษาดีเด่น 6. ดร.บุษราคำ ศรีจันทร์ สาขาข้าราชการดีเด่น 7. คุณสุรัตน์ วงศ์ชาญศิลป์ สาขาผู้เสียสละและอุทิศตน 8. ดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทอง สาขาผู้เสียสละและอุทิศตน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานในครั้งนี้ยังได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากดร.ก้านทิพย์ ชาติวงศ์ และคุณสุรัตน์ วงศ์ชาญศิลป์ในอนาคตข้างหน้า สมาคมเพื่อการศึกษาทางไกล ยังได้เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กที่ขาดโอกาสมากที่สุด โดยตัวจักรสำคัญที่ทำให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานลุล่วงไปด้วยดี คือสถาบันการศึกษาทางไกล และโรงเรียนสามพรานวิทยา ที่อำนวยความสะดวกในการใช้สถานที่เป็นหน่วยบริการการศึกษาทางไกล เพื่อช่วยเหลือนักศึกษาที่ขาดโอกาส ขาดรายได้ ให้กลับมามีการศึกษาอีกครั้ง จนสามารถศึกษาต่อไปในระดับอุดมศึกษาได้ และกลับคืนคนดี มีความรู้สู่สังคมอีกด้วย
ข้าพเจ้า ดร.สันติ พิมพ์ใจใส ประธานโครงการตอบแทนคุณแผ่นดิน ยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีของสังคม ของสมาคมเพื่อการศึกษาทางไกล ขอกราบขอบพระคุณพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้สละเวลาให้เกียรติเป็นประธานพิธีมอบโล่เกียรติคุณ เชิดชูคนดีในวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันดร.สันติพิมพ์ใจใสนะคะ เป็นกรรมการบริหารสมาคมการศึกษาทางไกลนะคะเป็นประธานโครงการตอบแทนคุณแผ่นดินยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีของสังคมในวันนี้นะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เห็นคนดีหลายๆคนนะคะมาร่วมมือร่วมแรงกันในการช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาในด้านการศึกษาได้กลับมามีการศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้หลายๆท่านก็เกิดความประทับใจและก็ภาคภูมิใจในตัวเองว่าสิ่งที่ทุกท่านได้ทำมาเนี่ยเกิดความสะสมบุญบารมีของแต่ละคนนะคะที่ทำให้สังคมกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กกลุ่มของที่มีปัญหาในตอนนี้นะคะก็คือเด็กที่เป็นผู้หญิงก็จะท้องก่อนวัยเรียนหรือเด็กที่ติดคุกหรือเด็กที่เคยพลาดโอกาสเคยก่อคดีหรือเด็กคนที่มีปัญหาในครอบครัวแล้วทำให้ระบบหลุดระบบของการศึกษาไปนะคะได้กลับเข้ามาเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เรายินดีที่จะดูแลยกระดับคุณภาพชีวิตและยกระดับคุณภาพการศึกษาของเขาให้ได้กลับมามีการศึกษาใหม่อีกครั้งเพื่อในการดำเนินชีวิตในการต่อยอดในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือเอามาใช้ในการทำงานต่อได้อีกค่ะ
ก็ ในฐานะ องค์การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ภาคพลเมือง ผมนายจิรภาพ ยุพาพินุรักษ์ ประธานองค์การ ซึ่งตลอดระยะเวลาการทำงาน คุ้มครองสิทธิ เราเล็งเห็นความสำคัญถึงเรื่องการศึกษามาโดยตลอด นับแต่ปี 55 ที่เราเริ่มต้น ดำเนินการนี้เริ่มก่อตั้งขึ้นมา การศึกษาเป็นพื้นฐาน ของ นำไปสู่การบริหารประเทศ โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ เพราะว่าสิทธิเนี่ยตั้งแต่เกิดยันเชิงตะกอน เพราะนั้นสิทธิมันอยู่ใกล้ตัวและเป็นความสำคัญ กับมนุษย์เป็นอย่างมาก ถ้า รัฐเคารพราษฎร์ ราษฎร์รู้จักสิทธิ์ การดำเนินการปัญหาต่างๆของประเทศ โดยเฉพาะ ด้านการศึกษา จะไปในด้านดี นะครับแล้วก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ผลักดันเรื่องการศึกษาตั้งแต่เริ่ม นะฮะการศึกษาไม่มีการจบ เราจะเรียนได้ตลอด นะฮะประสบการณ์ชีวิตก็เรียกว่าการศึกษา นะครับ ผมเดินทางเกี่ยวกับรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียน ซึ่งปัญหา ของบุคคลไม่มีสถานะทะเบียนคือภาษา นะฮะเพราะฉะนั้น อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่มีสถานะบุคคลชาวเขาบุคคลชาวเผ่าเพื่อให้รับรองสิทธิ์เรื่องนี้ให้อย่างจริงจังครับ
ครับสถาบันการศึกษาทางไกลเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาในระดับต่ำกว่าอุดมศึกษาก็คือมัธยม ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ ระบบการเรียนการสอนจะเป็นการเรียนแบบทางไกลโดย ไม่มีคลาสรูมให้นักเรียนที่จะมาเรียนก็ ให้นึกเสียว่าเหมือนกับเรียนมสท.ทางสถาบันเนี่ยได้ส่งสื่อการเรียนไปให้ รวมทั้งมีแพลตฟอร์ม มีแอปพลิเคชันมีเว็บไซต์ที่นักเรียน นักศึกษาของเราจะได้ศึกษาค้นคว้าตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการเมื่อจบไปแล้ว ก็มีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับนักเรียน ทั่วประเทศไทย อีกทั้งนอกจากเราจะมีการเรียนการสอนในระบบทางไกลแล้วเรายังมีศูนย์การเรียนที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆเพื่อกระจายอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน เพื่อที่ว่าผู้เรียน อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อกับศูนย์การเรียนโดยไม่ต้องมาที่กรุงเทพที่สถาบันการศึกษาทางไกลหรือถ้าไม่สะดวกที่จะติดต่อ ทางโทรศัพท์ก็สามารถไปที่ ศูนย์การเรียนของสถาบันการศึกษาทางไกลได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนิธิดลอุดมศิริกุลนะครับผม ตำแหน่งเป็นรองประธานสโมสรฟุตบอล สมุทรปราการจูเนียร์ยูไนเต็ดนะครับ ทางผมเนี่ยยินดีมากครับกับรางวัลที่ได้รับนะครับ เพราะว่าผมมองเห็นการศึกษาเนี่ยมีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะกับเด็กนะครับที่มีความเหลื่อมล้ำในการเรื่องการศึกษาของประเทศไทยนะฮะ ซึ่งเราอยู่ในวงการกีฬาและเราได้มาเข้าร่วมทางการศึกษาเนี่ย มันเป็นการที่เกี่ยวเนื่องกันมากครับสำหรับเด็กๆนะครับเด็กที่อยากได้กีฬาด้วยแล้วก็การศึกษาไปด้วยในตัวนะครับซึ่งสมัยนี้เนี่ยมีส่วนน้อยมากนะครับที่เด็กเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ นะครับผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับมีส่วนร่วมส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นแค่นี้ผมก็ยินดีมากแล้วครับ และขอบคุณนะครับรางวัลนี้ ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานแบบนี้ต่อไปนะฮะและให้โอกาสเด็ก ในอนาคตต่อๆไปให้เขามีวันที่ดีขึ้นมาครับผมขอบคุณครับ
ทางกับผมเองก็เป็นที่ปรึกษาสถาบันทางไกล นะครับ ก็ให้ โอกาสแก่พวก น้องๆที่ขาดโอกาสในการศึกษาได้มาเรียนต่อ นะครับเรียนต่อ ในระดับม.6 นะครับม.3 ม.6 ที่พลาดโอกาสเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากจบม.3 ม.6 มานี่ก็ มาเรียนต่อไอ้พวกปวช ปวส และป.ตรีซึ่งเราสนับสนุนโครงการนี้ นะครับ เพื่อที่ให้ คนได้มีโอกาสในการที่ มีการศึกษาต่อเนื่องแล้วก็ ไป จบแล้วก็ไปทำงาน ในตามอาชีพที่ตัวเองถนัดนะครับ
มาจากวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วฟ้าหลวงพ่อเปิ่นอุปถัมภ์นะคะ การเรียนระบบทวิภาคีของวิไลก็คือเรียน ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ทำให้เรามีรายได้ เสริมสร้างครอบครัวเราได้ทำให้เด็กไม่ตกงานค่ะเรียนระบบทวิภาคี เชิญน้องๆและเด็กๆทั้งหลายเข้าเรียนในสายอาชีวะได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นตัวแทนของศูนย์การเรียนพาลัสอาเทนานะคะศูนย์การเรียนพาลัสอาเทนาของเราเนี่ยเปิดด้วยสมาคมส่งเสริมการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพมานะคะ เพื่อรองรับนักศึกษาที่ออกนอกระบบการศึกษาค่ะเราก็ เตรียมความพร้อมทุกด้านนะคะเพื่อให้นักเรียนที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาเนี่ยได้กลับเข้ามาเรียนในระบบการศึกษาภาคปกติอะค่ะ
เกิดมาเป็นคนทั้งที จงสร้างความดีฝากไว้ เป็นอนุสรณ์สืบทอดกันไป